มาเด้อพี่น้องครับผมมา หาบเขาซอยกันครับผมนี่ครับ นี่บ้านเจ้ายังมีบ่แบบนี้ครับผม บ้านผมนี่มีนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วพอเรามัดเสร็จแล้วนะครับ มัดเสร็จแล้วเราก็มา ใส่ เนี่ยครับ อันนี้เขาจะเรียกเขาเอิ้นว่าเอิ้นม้าครับไว้หองไม้ขันเหลาครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เพื่อนเอิ้นว่า ไม้ขันเหลา เขามีหน้าที่ เอาเนี่ยครับเอาเข้ามาปุ๊บ มาเสียบครับ เสียบปั๊บแบบนี้เลยครับ แปลว่าไม้ครับผม มาเลยครับพี่น้องหาบเข้านำกัน โอ้ สุดยอดครับอยู่ ครับ เฮ้ยพี่น้อง เสียบเข้า ปั๊บ ต้องให้ ไปสอง สองสี่ สองสี่ แปดมัดละ เราไม่ต้องเอาเยอะนะเราเอา หกมัดพอ มาครับพี่น้องมา ใส่กันครับ นี่นะ โอ้พูดนะ คักเติมอยู่ ครับ หามัด ใส่อีก ห้ามัด เป็นสิบแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับสิบมัด สิบมัดแล้วก็เอามาอีกมัดหนึ่ง เนี่ย ดูครับพี่น้อง นี่ ในขณะนี้มาแล้วเขากลับมา มันนี้เดี๋ยวเรา ทำแบบนี้ครับผม ปุ๊บ เราเสียบเอียงครับ เเสียบ กันไว้บ่ให้มันรุดครับผม นี่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ครับ ต่อ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ ทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้เบิ่งครับว่าวิถีอีสานบ้านผม เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นคนอีสาน เราต้องรักในแผ่นดินอีสานนะครับผม นี่ครับแบบนี้เขาก็เสียบแบบนี้เลย ปั๊บ ปั๊บ เพราะว่าที่บ้านเพิ่น เพิ่นบ่นิยมใช้รถไหมครับเพราะว่า เนื่องจากว่ารถ มัน เฮ็ดให้เขาหาเหี้ยหมดเพิ่นว่าพ่อว่า ไป ท่านผู้ชม ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทีนี้เขาก็เอาบ่าเขาข้างเนี่ยครับใส่อยู่ตรงนี้ปุ๊บนี่ครับ ย่างเลยครับท่านผู้ชมมันนี่ โอ้สุดยอด โคตรมันเลย ผมถ่ายเองนะครับ ตั้งกล้องถ่ายเอง ถือกล้องถ่ายเอง ย่างไปกับเจ้าของ นะครับ ย่างแล้วเบิกทางไปนะ นะ สุดยอดเลยพี่น้องเลย ครับ ถือกองพร้อม หาบเขาพร้อมพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง โคตรสุดยอด มันจะเฮ็ดได้บ่เนี่ย ถือกองพร้อม พุ่นน่ะหาบเขาพร้อม โอ้ย มันสุดยอดเลยนะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาซ้อยกัน มาครับ จัดเต็มครับ พอได้แบบมาถึงลานปุ๊บเป็นบ่พี่น้องเขาก็เฮ็ดแบบนี้เลยครับ สุดยอดครับผม นะครับ บรรยากาศ บ้านทุ่งล่ะ โอ้ยโคตรสุดยอด ถ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรครับผมสวัสดีครับ